ผมแปลกไปได้ครับโอ้โหเกี่ยวบอลให้กับรวมเวลาทองเก้ารัชนนท์ รัชนนท์ออกมาที่สรัญยู สรัญยู ดูการใช้พื้นที่ของรวมเวลาทองบีเก้าบีครับ
เอ็งถ่ายวิดีโอเฉยๆเหรอ
แทงแนวลึกขึ้นไปให้กับธนวัฒน์เสียบอลให้กับ ธนวัฒน์ อายุเรียกมาให้สรัญยูสรัญยูไหลออกไปครับพานุพงศ์พานุพงศ์ให้สรัญยูสรัญยูวางทางซ้ายลูกนี้ว่าไงโอ้กล้ามีแล้วครับโอ้โห ห่างกันไปนิดเดียวครับไหลออกมาที่ธนวัฒน์ธนวัฒน์วางวางทางซ้ายมาจากทันไม่ทันครับจากด้านได้อยู่ครับลูกนี้เอาเข้าสนามไปครับเป็นลูกทุ่มของรวมดาวทองเก้า
โอ๊ย
รัชนนท์
หมูล้ม
รัชนนท์ไหลออกไปให้วุฒิชัย
ลื่น
หยอดมานิ่มๆแล้ววุฒิชัยไม่ไม่มีใครครับมันไม่ถึงสตอร์ตุ่มกงล่าไหลออกไปทีก็ผิดว่าต้องรัดลูกนี้ก็ ครับครับตัวดอยเส้นหลังไป
ก็ติดเบอร์สิบสองเด้ง
ผู้สาประตูของ
เข้าไป
จูเนียร์เอฟซีครับต้องเดินและขับไป
ออกข้างไปครับ
ธีรพงศ์ อายุสิบแปดปีใหญ่เหลือเกินครับของธีรพงศ์
บอกบอกเขาว่าไง
โอ้โหแน่นอนฮะรัชนนท์ดูรัชนนท์ไปแล้วครับรัชนนท์หนึ่งซ้ายมีทางขวาไม่มีมาตัดการยิงเองครับแต่ก็ยังไม่ผ่านจูเนียร์เอฟซีครับโอ้โห ไปได้ก็ยิงเหมือนกันครับลองยิงบ้างแล้วครับของรัชนนท์ ปานุพงศ์สโนน้อยครับ จะทุ่มดูนี้เข้าไปโดยกระทอเก้าบี ลงมาให้รัชนนท์รัชนนท์คัดไปด้านในโอ้โหลูกนี้มันไม่มีใครครับ
มันไม่อยู่ใกล้ใกล้จัด
ข้างหน้า ไปอยู่เสาแรกกับเสาสองกันหมดครับของรวมเวลาทอเก้า
นายใจเย็นนาย
ธีรพงศ์
อ่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะวัดพ่วงสัทธารามเอครับให้มาตรวจหลักฐานนะวัดพ่วงสัทธาราม ทารามเอกับน้องใหม่ยูไนเต็ดครับให้มาตรวจหลักฐานเลย แล้วก็รุ่นสิบแปดปีครับ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
เจดาซิตี้ครับ
ไอ้หกเก้าชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยบ่อถ้ำครับบ่อถ้ำกับรวมดาราทอเก้าครับเอครับขอให้มาตรวจหลักฐานเลยตอนนี้บ่อถ้ำกับรวมดาราทอเก้าเอครับขอให้นำนักกีฬาของท่าน มาตรวจหลักฐานเลยขอขอบคุณครับ
ไปตัวที่ไหนอะ
โอ้
โอ้โห
เล่นบอลไง
เราใหญ่เราเนี่ยออกไปแป๊บเดียวเองครับโดนเลยครับของจูเนียร์เอฟซี การโชว์เข้ามาของ
สาดอย่างเดียวเลย
เรือราคาเก้าบีครับ
ยังถ่ายเห็นเด็กแล้ว
เห็น
บอกอาจารย์บอกอะไรนะมันมันจะเล่นบอล
จะเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบหนึ่งครับหรือว่าธีรพัฒน์ศรีขาครับโอ้โหโชว์เข้ามาเรียบร้อยครับเอาสตาร์ทนำไปแล้วก็ของรวมดาราทอเก้าบีจังพงศ์ออกมาทางซ้ายครับมาที่ภาสวัสดิ์ภาสวัสดิ์เสียบอลแล้วครับลูกว่าครับมาที่ภาสวัสดิ์ ไหลออกทางซ้ายโอ้โหไม่รู้กันเท่าไหร่แล้วครับของจูเนียร์เอฟซี ดูผู้ของรวมดาราครับพนพงศ์สโนน้อย พนพงศ์ส่งมาให้รัชนนท์ รัชนนท์ดูครับค่อยๆเซตบอลขึ้นไปครับเปลี่ยนเอาใจเราทางซ้ายออกมาที่วุฒิชัยวุฒิชัยบุญรักษาวุฒิชัย อย่าเปลี่ยนการขึ้นมาใหม่อีกทีครับให้รัชนนท์ วางยาวๆจะให้ธนวัฒน์แต่ยังไม่ผ่านครับลูกนี้มาที่ ธนวัฒน์ธนวัฒน์ของสโนน้อย